ผมไปเจอแบรนด์น้ำหอมแบรนด์หนึ่งครับ ที่ขายอยู่ใน Shopee ครับ สามถึงสี่ร้อย บาท แต่บอกว่าตัวเองเนี่ย กลิ่นเหมือน Jo Malone ครับ Prada ครับ Louis Vuitton ครับ วันนี้รู้เลยครับว่ามันจะเป็นแบรนด์อะไรครับ แล้วกลิ่นมันจะเหมือนจริงหรือเปล่าครับ พร้อมกันยัง พร้อมกันแล้วไป สวัสดีครับ ผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับ มันมีแบรนด์น้ำหอมแบรนด์หนึ่งครับ ที่เป็นกระแสมากครับโอ้ทั้งรีวิวเวอร์ทั้งคนที่ใช้น้ำหอมหลายๆคนเนี่ยแชร์ต่อแล้วครับ เอามารีวิวกันเยอะแยะว่ากลิ่นของเขาอ่ะเหมือนกับน้ำหอมระดับ สี่พัน ห้าพัน เกือบหมื่นก็มีอะแบรนด์แบรนด์นั้นครับ ชื่อว่า Papillon ครับ มันขายอยู่ใน Shopee ไว้คุณราคาประมาณขวดหนึ่งสามสี่ร้อยอ่ะแต่แบบทุกคนบอกว่ากลิ่นมันเหมือนกับ English Pear Freesia อย่างเงี้ยน้ำหอม Prada อย่างเงี้ย Louis Vuitton อย่างเงี้ยขวดเป็นหมื่นนะโหเป็นไปได้ไงครับ ผมเลยจัดการครับซื้อมาทั้งหมด ห้ากลิ่นครับ เพราะว่ากลิ่นมันไปเหมือนกับลูกรักของผมอย่าง English Oak and Hazelnut ครับโหยอมไม่ได้จริงๆ มาดูกันว่ามันเหมือนจริงหรือจกตานะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป คือน้ำหอม Papillon เนี่ยครับขวดของมันเนี่ยจะสี่เหลี่ยมง่ายๆอย่างเงี้ยทุกกลิ่นเลยเปลี่ยนสีเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนสติกเกอร์ข้างๆคือรุ่นชื่อกลิ่นอะไรเงี้ยนะครับถามว่าขวดสวยไหมตอบเลยว่าไม่สวยครับเฉยๆมากนะครับแต่ครับขวดไม่ได้เรื่องสำคัญครับเรื่องสำคัญอยู่ที่กลิ่นครับลืมบอกไปอย่างทุกกลิ่นเนี่ยมันจะขนาดประมาณ สามสิบห้า มิลนะครับราคาแล้วแต่กลิ่นนะไม่เท่ากันโอเค ไปเริ่มรีวิวกลิ่นกันเลยดีกว่าครับไปกลิ่นแรกครับ Pear Lily ครับกลิ่นนี้ครับในเว็บของ Shopee นะครับบอกว่า inspired by English Pear Freesia คุณโหดูว่าตัวนี้เหมือนจริงหรือเหมือนไม่จริงนะครับมา คือเจ้า English Pear Freesia ไม่ว่าดมกี่ครั้งอ่ะผมก็จะนึกถึงผู้หญิงที่เป็นแบบอังกฤษนะครับไม่ได้อายุเยอะมากสักประมาณ ยี่สิบ กว่าถึง สามสิบ แต่งตัวดีมีฐานะเรียบใส่เสื้อสีขาวเดรสสีขาว เดินอยู่ย่านลอนดอนอะไรเงี้ยมันให้ feel นั้นกลิ่นที่พูดดีมากครับและไม่ได้แก่ไม่ได้แบบเด็กเกินไปกลิ่นเนี้ยผมชอบมาก แต่เจ้า Papillon เนี่ยถามว่าเหมือนไหมผมบอกเลยว่าได้สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอางี้ดีกว่าไม่ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะครับคือเจ้า English Pear Freesia มันจะดมแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันซับซ้อน complex กว่าครับดมปั๊บเนี่ยคุณจะได้กลิ่นแพรที่แบบฉ่ำมาเลย แล้วก็ติดดอกไม้ที่หรูนะครับแต่มันจะมี base อะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ความรู้สึก well blend มันแน่นไปด้วยกันนะครับแต่เจ้า Papillon เนี่ยกลิ่นมันสะอาดกว่า แต่มันไม่จุยเท่านะครับกลิ่นมันเหมือนจางๆกว่าง่ายๆ คนที่แบบอยากได้กลิ่นคล้ายแต่ไม่ได้คล้ายมากอ่ะตัวนี้ก็โอเคครับอาจจะติดไม่ได้ทนมากเพราะดมแล้วดูไม่ฟูอ่ะตัวแรกผ่านไปครับเหมือนสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวต่อไปครับ Iris ครับถ้าใครไม่รู้ครับ เป็นดอกไม้ตัวหนึ่งครับ ที่จะให้กลิ่นคล้ายๆกับแป้งหรือว่า makeup ลิปสติกอะไรเงี้ย ซึ่งมันไปเหมือนกับ Prada Infusion d'iris ครับ ตัวนี้เนี่ยขวดหนึ่งประมาณ ห้าพัน นะครับ เป็นกลิ่นตำนานของ Prada เขาเลยครับ มา คือถ้าเกิดคุณแบบชอบน้ำหอมสไตล์แบบเวลาคุณตอนเช้าคุณได้กลิ่นพ่อคุณอาบน้ำสะอาดสะอาดนะคุณกลิ่นแบบสบู่อะไรเงี้ยครับแล้วมีกลิ่นแบบพ่อแอบสูบบุหรี่นิดๆมีความ smoky นิดนึงนะครับนี่ Infusion d'iris ให้ feel นั้นเลยครับคือแม่งกลิ่นแบบผู้ชายอิตาเลียนมีเสน่ห์มากๆตัวนี้ผมชอบมากแต่เจ้า Papillon อะครับคล้ายก็จริงแต่มันจะไปทางแป้งลิปสติกกว่าแป้งลิปสติก makeup อย่างเงี้ยให้คุณไป Papillon ครับเพราะว่ามันไปเน้นด้านนั้นกว่าส่วน Infusion d'iris เนี่ยมันมีแบบด้านบนเป็นกลิ่น citrus สะอาดสบู่ตรงกลางจะให้ feel แบบเหมือนติดแป้งนิดนึงติดแบบ makeup นะครับข้างล่างจะให้กลิ่นไม้บวกกลิ่นควัน smoky นิดนึงนะสบู่ไป Infusion d'iris ความเหมือนตัวนี้ผมให้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้บอกไว้ก่อนใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะทั้งคู่เลยนะครับทั้ง Papillon ทั้ง Infusion d'iris ทั้ง Prada นะมันจะให้ look สะอาดเรียบ elegant นะครับสองตัวนี้ก็ถือว่า very good นะชอบชอบชอบครับตัวที่สามครับเป็นตัวที่ท้าทายความสามารถจริงๆนะครับเพราะว่ามันไปเหมือนกับน้ำหอมขวดเกือบหมื่นนะครับมันคือเจ้า Rose in the City ครับไปเหมือนกับ Rose des vents ฮะของ Louis Vuitton นะคุณ ดีเนี่ยมันชื่อ Rose des vents ถ้า Rose des vents นี่ติวเลยนะติวสังคมเลยนะครับถามอาจารย์ปิงเลยทีเดียวนะ บอกตัว original ก่อน เจ้า Rose des vents เนี่ย perfumer เขาอะครับอาศัยอยู่ที่เมืองกลาสซึ่งเป็นเมืองที่แบบผลิตพวกวัตถุดิบน้ำหอมหรือน้ำหอมเยอะๆครับแล้วเขาอ่ะเดินไปที่สวนดอกกุหลาบที่หนึ่งครับในวันที่แบบกุหลาบมันเพิ่งโดนน้ำค้างชื้นๆน่ะตอนเช้ามีลมพัดมากุหลาบ แล้วมีแบบก้านเขียวๆแล้วมันชื้นนะมันให้ลมพัดออกมาเป็นกลิ่นอย่างนั้นนะครับคือเป็นกลิ่นที่ผมชอบมากคือเขา target ไปที่ผู้หญิงนะแต่ผมอะซื้อใช้เองเพราะชอบจริงๆครับเป็นกุหลาบที่ใช้ง่ายๆ ผู้ชายใช้ได้อะไม่ได้เป็นกุหลาบหนักๆแห้งๆ หรือว่าติด dark ติดแบบพวกหวานๆถามว่าเหมือนไหมเหมือนกว่าตัวเมื่อกี้ ผมให้สักประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ครับคือตัว Rose des vents ของจริงเนี่ยมันจะมีความชุ่มน้ำกว่ากุหลาบ แล้วก็มีความติดเขียวๆของตัวก้านตัวกิ่งกว่า มันจำลองภาพได้ครบกว่า ส่วนเจ้า Rose in City เนี่ยเป็นกุหลาบที่สบายๆใช้ง่ายเหมือนกัน แต่มันจะติดความ musky นิดนึงติดความแบบสะอาดแบบกลิ่นผิวตัวกลิ่นกายสะอาดอะไรอย่างเงี้ยครับแนวสดชื่นแบบกุหลาบจริง ๆ เลยนะ ให้ไป Rose des vents ครับ แต่ถ้าเกิดใครอ่ะชอบแบบกุหลาบ แต่ก็มีความสะอาดสะอาดใช้ง่ายนะครับ budget ไม่ต้องถึงขั้น เก้าพัน นะ Rose in City ผมให้เหมือนสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ผมว่า very good ตัวนี้ ตัวต่อไปครับ Benzoin and Agarwood นะฮะ มันไปเหมือนกับ Lovely You นะครับ ของ Sarah Jessica Parker ซึ่งมันไม่มีเคาน์เตอร์ในไทยนะครับ แล้วก็หาซื้อไม่ได้นะ ผมก็จะรีวิวตามกลิ่นมาเลยแล้วกันว่ามันดีหรือไม่ดีนะครับ สำหรับ benzoin เนี่ยมันคือยางไม้ชนิดหนึ่งครับหรือว่าเรซินเนี่ยที่มีให้กลิ่นความเหมือนแบบวานิลาวานิลาอ่ะแล้วก็ agarwood เนี่ยมันคือ oud ครับหรือว่าไม้กฤษณาที่มันให้อารมณ์แบบเหมือนพวกเออชาวอาหรับอะไรอย่างงี้นะครับสดชื่นกว่าที่คิดนะแต่มีกลิ่นกฤษณาอยู่จริงครับแต่กฤษณาแบบบางมากไม่ได้กฤษณาหนักๆคือดมกลิ่นเนี้ยผมจะนึกภาพผู้หญิงที่ค่อนข้างจะแบบประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอ่ะมันจะมีความดอกไม้ขาวๆบวกกับกลิ่นอูดอะครับดอกไม้ขาวมันใช้อารมณ์เป็นแบบ feminine เป็นผู้หญิงผู้หญิงนะครับค่อนข้างหรู แต่พอมันไป blend กับตัวไม้กฤษณาแล้วเนี่ยไม้กฤษณาเป็นไม้ที่แพงใช่ไหมครับมันเลยทำให้เวลาดมเนี่ยมันจะให้อารมณ์เป็นผู้หญิงหนักแน่นเป็นผู้หญิงที่รวยอ่ะมีมีฐานะ เพราะว่าเวลาเราดมกลิ่นอูดเราจะ associate กับชาวอาหรับ ซึ่งส่วนมากก็จะมีฐานะถูกไหมครับมันเลยจะให้เป็น feel แบบผู้หญิง success ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงที่แข็งแกร่งครับทำงาน working woman นะครับเป็นผู้บริหารอะไรอย่างงี้ไม่ต้องไปเทียบกับไอ Sarah Jessica เลยนะคือผมว่าซื้อฉีดได้เลยอ่ะคือหอมมากครับราคานี้ถ้าอยู่ประมาณ สามสี่ร้อยนะผมว่าคุ้มมากคือกลิ่นเหมือนน้ำหอม niche เลยครับไม่ได้เหมือนน้ำหอมดีไซเนอร์นะตัวนี้ผมแนะนำถึงแม้ราคาถูกแต่กลิ่นแพงครับ very good เลยครับทีเด็ดครับใช้ได้ชอบเลยกลิ่นนี้ มาถึงกลิ่นสุดท้ายที่ทำให้ผมทำคลิปนี้ครับหน่อยแน่มา inspire by น้ำหอมสุดที่รักของผมได้อย่างไรกันนะครับอ่าตัวนั้นมันชื่อว่า Papillon Oak and Hazelnut ครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ มัน inspire by English Oak and Hazelnut ครับ ลูกรักของผมครับ มา มาลองกันเลยว่ามันจะเหมือนลูกรักของผมจริงเหรอ ตัวนี้เหมือนสุดเลยครับ English Oak and Hazelnut ปูพื้นก่อนนะคนไม่รู้นะครับเป็นน้ำหอมที่ผมรักมาก เพราะเวลาฉีดอ่ะคุณดูดีคุณดูมีฐานะเลยอ่ะผู้ดีอังกฤษมากครับ ชาว Londoner ที่เดินอยู่ในป่านะครับหน้าฤดูใบไม้ร่วงอะไรอย่างนั้นน่ะเดินเข้าไปในบ้านของคุณที่เป็นบ้านไม้อยู่ในป่านั้นนะครับหน้า autumn สิ่งที่ต่างเลยนะของสองกลิ่นนี้คือไอ้เจ้า Papillon อ่ะเป็นไอ้ผู้ชายคนเดิมไปแหละผู้ชายอังกฤษเนี่ยที่เดินเข้าไปในป่าไปหาบ้านไม้อยู่ข้างในเลยแหละป่าที่แบบไม่มีใบไม้เขียวเลยอะคุณแต่เจ้า English Oak and Hazelnut อ่ะมันเป็นป่าที่ยังมีใบไม้เขียวๆหลงเหลือครับคือมันมีให้ความเขียวกว่านะครับแล้วก็ให้มีความไม้ที่แบบยังไม่ได้ autumn เต็มที่แต่เจ้า Papillon นี่คือไม้เลยครับไม้ล้วนๆป่าแบบแห้งๆที่มันไม่มีใบไม้เขียวๆเลยอ่ะนี่คือสิ่งที่ต่างกันครับผมว่าถ้าเกิดใคร budget น้อยๆนะครับยังเก็บตังค์ซื้อ Jo Malone ไม่ได้นะและไม่ได้ซีเรียสว่าโอ้โหกลิ่นต้องเหมือนเป๊ะขนาดนั้นนะครับผมว่าตัวนี้สามารถซื้อมาใช้ก่อนได้นะครับผมว่าตัวนี้โอเคนะครับถามว่าคุณภาพเท่า Jo Malone ไหมก็คงตอบว่ายังนะครับแต่ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แทนได้ระดับหนึ่งเลยนะครับดีครับ Papillon Oak and Hazelnut ครับ very good จบไปแล้วครับกับการรีวิวน้ำหอม Papillon ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับโดยรวมผมว่ากลิ่นก็โอเคเลยนะครับคล้ายหลายตัวนะครับบางตัวก็เหมือนน้อยบางตัวก็เหมือนมากนะครับก็ไปดูกันได้นะครับผมไปสอยมาจาก Shopee นะครับชื่อว่า Papillon เนี่ย search Papillon ก็เจอเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมครับกดติดตามนะครับ Scent of Byrd นะครับช่อง YouTube นะในนี้ผมก็จะลงแบบรีวิวทั้งน้ำหอมนะครับยาสระผมทั้งครีมอาบน้ำทั้งน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับโรลออนมีหมดนะครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับกลิ่นครับ Scent of Byrd รีวิวครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะมันจะมี notification เด้งไปบอกคุณในมือถือเลยว่าผมออกคลิปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องราวส่วนตัวของผมครับวันนี้ทำอะไรกินอะไรที่ไหนเที่ยวไหนนะครับได้น้ำหอมอะไรใหม่มาครับแล้วก็มีรีวิวน้ำหอมเป็นงานเขียนอยู่นั้นด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ ไอ จี Scent of Byrd นะและสุดท้ายครับฝากติดตามครับ Facebook Fanpage Scent of Byrd ครับในนั้นก็จะลงนะครับข่าวสารน้ำหอมอะไรออกมาใหม่ตัวไหนน่าสนใจครับล่าสุดนี่เพิ่งไป live stream นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะพาไปชมน้ำหอมไปรีวิวนะครับแล้วก็ไปสอนเทคนิคว่าผมเลือกน้ำหอมยังไงครับไปดูได้ที่ใน Facebook Scent of Byrd ครับโอเค Scent of Byrd ต้องไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับรักษาตัวเองด้วยพ้นโควิดพ้นภัยพ้นทุกอย่างครับเพื่อจะมาดู Scent of Byrd คลิปหน้าวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย